สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับยังอยู่กันที่ ไอ ดี เก้า นะครับ เดี๋ยวจะไปตะลุยด่านยากกันนะครับ ด่านยาก หนึ่งถึงหก อ่าเรียกได้ว่าไปไวเหลือเกินนะอ่าคลิปเมื่อเช้านะครับผมรีวิวตัวนี้ไปอ่าซัลลี่เขียวตัวแจกฟรีนะครับใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะ ก็เคลียร์ไป สี่ร้อยสี่สิบสี่ ด่านปกติเรียบร้อยนะครับ กบดำตัวสุดท้ายนะครับจาก stage หลักเนี่ยผมก็ปั้นอาดัมไปเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยหาใหม่ คือทีมผมอ่ะมันอาจจะเปิดหาตัวเพิ่มไม่เยอะแล้วอ่ะอาจจะเปิดอีกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาดัมมีหนึ่งตัว ผมก็จะสลับเป็น Ultra อ่ะตอนนี้วัตถุดิบยังยังหาอยู่นะ ก็เลยปั้นอาดัม max ซะเลยนะครับอ่ะเป้าหมาย สอง เดือนที่เหลือนะครับกับกบดำอีก ยี่สิบ ตัวคิดว่าไม่น่าจะยากนะเพราะว่าค่าเฉลี่ยในการหากบดำฟรีนะครับตัวที่สองขึ้นไปนะเพราะตัวแรกจะใช้เวลาไวมากครับตัวที่สองขึ้นไปเนี่ยค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณ สอง เดือนอ่าเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะหนึ่งเดือน หนึ่ง เดือนกว่า บางคนอาจจะสามเดือน ค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณสองเดือนนะอันนี้คือเรียกได้ว่าเก็บทุกอย่างบวกกับดวงด้วยนะครับอันนี้มีน้องๆถามเข้ามาว่าพี่ทำไมกบดำได้ไวเหลือเกินนะคือคนที่สร้าง ไอ ดี มาพร้อมผมเยอะมาก แล้วตัวเนี้ย hyper max กันแล้วนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าเวลเนี่ยไป ยู สามสิบ กันหมดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้ข้อมูลกันนิดนึงสำหรับน้องๆที่เล่นกันใหม่ๆนะครับ กบดำเนี่ยอย่างแรกเกมแจกอ่าเกมแจกนี่อาจจะเป็นตาราง login รายเดือนนะครับ บางเดือนอาจจะมีตาราง login พิเศษนะครับ กิจกรรมในเกมอ่าอย่างเช่น puzzle แบบนี้อ่าแต่ว่า puzzle เดือนนี้ไม่ได้แจกกบเออแจกทอนะอ่าก็พวกอะไรพวกนี้มันต้องตามให้ครบเก็บให้ครบนะครับ พวกภารกิจต่างๆ ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยมันจะไวมากจริงๆ ทุกอย่างจะไวหมดเลยนะอ่า Seven Day Festival นะครับ อ่าได้กบมากี่ตัว Seven Day Festival กี่ตัวเนี่ย อ่ะได้มาหนึ่งตัว อันนี้คือผมกดรับแล้วใช่ไหม <laughs> กดรับแล้วนะ อ่าได้มาหนึ่งตัวนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของภารกิจมือใหม่นะครับ มันก็ได้มานะครับอ่า Seven Day Quest มือใหม่นะครับด่านปกติเนี่ยด่านปกติ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ด่านเนี่ยเคลียร์ให้ครบเนี่ยได้เพียบเลยนะอ่ะที่เหลือก็ค่อยๆขยับขึ้นไป เดี๋ยวผมจะขยับขึ้นไปเล่นด่านยากแล้วนะครับ แล้วก็พวกหอคอยนะครับแบบนี้ค่อยๆเล่นกันไปนะ ที่สำคัญที่สุดก็คือกระดานห้องทดลองลับ อ่าผมบอกแล้วนะครับว่าสร้างใหม่ปุ๊บเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกย่อย Ranger ของผมเนี่ยมันสร้างมาตอน แปด ปีนะครับตัวบางตัวมันเปิดได้มาไม่ได้ใช้เนี่ยก็ย่อยทิ้งแล้วก็ต้องมาอัปเกรดตรงนี้นะห้องแปรรูปนะครับเพื่อที่จะย่อยเอาคริสตัลนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะผมยกตัวอย่างนี่โพไซดอนเนี่ยเออสลับร่างเป็นโพไซดอนนะอันนี้ยกตัวอย่างผมก็จะเอาตัว Ranger ที่แบบไม่ใช้จริงๆ คือคิดแล้วว่าเฮ้ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วโหมดอื่นๆอ่า Guild War อย่างนี้นะครับ stage วิ่งอย่างนี้นะครับหรืออาจจะเป็นอ่า Guild Raid collabo ที่อาจจะต้องใช้ Ranger เยอะตัวตัวไหนที่มันแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เรื่องจริงๆ ก็เอามาย่อยทิ้งนะครับแล้วก็มาลุ้นกระดานกบอ่าตรงนี้ผมได้มา สามตัวแล้วมั้งประมาณนี้ อันนี้อย่างกระดานขาวก็จะเป็นการสะสมพวก คริสตัลสีต่างๆนะครับ แล้วก็พวก Ranger ทีม พี ร้อยนะครับ เป็นการสะสมไปเรื่อยๆนะอ่าแล้วก็กาชา point เมื่อเราใช้ ruby อ่าไม่ว่าเปิด Ranger เปิดเกียร์นะครับ เราก็จะได้กาชา point อันนี้ผมเปิดไปหมดแล้ว ผมได้มาสี่ตัวเลยนะ อันนี้คือเรียกได้ว่าเฮงจัดๆเลยนะครับ ก็เลยได้มาสี่ตัวเลยทีเดียวนะ แล้วก็ Ranger ของเดือนนั้นๆอ่าได้ร่างแปดดาวธรรมดาสลับเป็น Ultra ก่อนเท่านั้น มันก็ได้ในภารกิจพิเศษอ่าส่วนพวกตัว อ่าตัวแจกฟรีเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นกบแล้วนะอ่ายังมีคนถามอยู่นะครับ มันได้เป็น Ranger Point แล้ว เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาไปแจกใน pass แทนนะใน pass ก็มีนะอ่าใน pass ก็จะได้นะครับเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานในการหากบนะครับ ส่วนร้านค้ากิลเนี่ยผมจะซื้อแค่กบม่วงเท่านั้นนะ เพราะว่าเราตั้งใจจะเล่นยาวอยู่แล้วนะครับ ตั้งใจจะเล่นยาวเนี่ยกบม่วงมันหายากมากที่สุดฉะนั้นเนี่ยผมต้องซื้อแต่กบม่วงเท่านั้น ผมจะไม่ซื้ออย่างอื่นเลยนะ มีแค่ตั๋วที่แบบว่าบางไอดีคือแบบอ่ะเล่นมานานแล้วนะครับ มีเหรียญตากิวนะครับ มีอ่าเพชรกิวเยอะก็จะไปซื้อขนเออไปซื้อตั๋วกาชานะครับ แล้วก็มาลุ้น Ranger นะ ฉะนั้นเนี่ย step การหากบก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันต้องมีจุดที่ต้องใช้ดวงด้วยเหมือนกันนะครับ สมมุติเราไม่มีทีม พี ร้อยใช่ไหมเราเก็บพวกวัตถุดิบในอ่า stage พิเศษเนี่ยได้ไม่เยอะ มันก็ต้องไปใช้ดวงในกระดานกบอ่าถ้าเกิดไม่ต้องเหมาบ่อยเนี่ย มันก็จะพอๆกับการได้อ่าคริสตัลเยอะๆเหมือนกันนะอ่าฉะนั้นก็มันต้องมีเรื่องดวงด้วยนะครับ ส่วนอัพเวลอ่ามีคนถามว่าพี่ทำไมอัพเวลวะเหลือเกิน อัพเวลเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะ มีบางไอดีของผมเนี่ยมันเคยสร้างมาตอนที่มีกิจกรรมพิเศษ เขาคูณซ้อนคูณอ่ะอ่าวันคูณเวลครับอ่าวันนี้วันอังคารวันอังคารคูณเวลใช่ไหมอังคารเสาร์อาทิตย์คูณเวลนะครับผมเคยสร้างไอดีตอนที่มันมีคูณซ้อนคูณอีกอะคือผมเล่นแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะขึ้นยูเลยนะ คือสร้างมาปุ๊บขึ้นยูทันทีนะครับ คนก็งงนะอ่าต้องเราต้องลองเล่นดูนะ คือวิธีนะครับอ่าวันเวลครับ กดกระป๋องอ่ะผมกดกระป๋องไปเรียบร้อยแล้ว อ่าอันนี้เป็นกระป๋องจากพวกภารกิจต่างๆนะครับ อย่างวันเนี้ยวันคูณนะ หลักๆที่ผมเล่นเนี่ย ผมจะเล่นอ่าพวกด่านพิเศษ ดาวเคราะห์อ่าอย่างดาวเคราะห์แร็กนาร็อกก็เป็นด่านโคโลโบใช่ไหม อ่ากระโหลกหินเนี่ยจะอัพเวลค่อนข้างจะไวหน่อย ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เราก็เรียกเพื่อน อ่านี่กราบขอบคุณเพื่อนทุกคนอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะให้ แปะ ไอ ดี กันนะครับอ่าแปะ ไอ ดี ส่งค่า F จัดทีมช่วยเพื่อนนะครับ หรือว่าแปะกิลมันยังสำคัญมากๆอยู่นะ เพราะว่าบางคนยังไล่ทำภารกิจอยู่นะครับ เนี่ยเราทำแบบนี้ง่ายๆเนี่ยเวลพุ่งปรี๊ดแน่นอนครับ เพียงแต่ว่า ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยเราต้องเล่นถึงด่านปกติด่าน สามสิบ ก่อนนะอ่ามาถึงจะเริ่มเรียกเพื่อนมาช่วยได้นะครับ ช่วยในด่านปกตินะครับอ่าผ่านไปไกลๆก็ไปถึงด่านยากนะครับ แล้วก็ stage พิเศษนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยผมก็จะได้นะครับเนี่ยสมมุติเรามีทีม พี ร้อยนะครับ เราก็จะได้พวกเนี้ยค่อนข้างจะเยอะขึ้นอ่าเพราะว่ายิ่งอ่ามีทีม พี ร้อยนะครับ เราก็จะได้เดี๋ยวผม save เพื่อนก่อนเดี๋ยวผมจะไปเล่นด่านยากอันนี้คือเล่นให้ดูนะว่าอัพเวลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไรมากมายเลยนะครับ นี่อัพเวลมันง่ายมากนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆที่สร้างมาพร้อมผมเนี่ย <laughs> ไปแบบ ยู ยี่สิบ ยู สามสิบ นะมีตัว Hyper Max กันแล้วอ่ะโหดมากครับคือผมไปดูแบบเฮ้ยมันสร้างใหม่จริงๆว่ะเพราะว่ามันได้เกียร์รองเท้าเรียวนาด คือพอเห็นเกียร์รองเท้าเรียวนาดปุ๊บเนี่ยมันการันตีเลยนะว่ามันเป็น ไอ ดี สร้างใหม่แน่ๆซึ่งผมก็จะดูย้อนหลังว่าเฮ้ยมันมีตัว collabo ก่อนหน้านี้ไหมอ่ะถ้ามีแสดงว่าเฮ้ยสร้างมานานแล้วแต่นี้คือแบบสร้างมาพร้อมผมเยอะมากอันนี้เรามาร่วมสนุกไปพร้อมกันนะผมไม่ซีเรียสนะว่าผมจะตีชนะใครใครตีชนะผมเราจะเล่นให้สนุกด้วยกันไปอย่างยาวๆคืออย่างที่บอกว่าเล่นแบบไม่ต้องซีเรียสอะเราเล่นแบบเอาสนุกพอเกมเล่นเองเนี่ยเอาให้แบบชนะชาวบ้านให้ได้แบบเยอะมากที่สุดอ่ะส่วนเกมตั้งรับก็ปล่อยมันไปนะอ่ะซึ่งเป้าหมายของ ไอ ดี นี้ของผมก็คือเดือนมิถุนายนอ่ะสู้ไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันนะเอานี้เดี๋ยวไปตะลุยนะครับ ด่านยากนะครับอ่าดัมแม็กแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าจะผ่านได้ไหมผมเล่นด้วยห้าตัวนี้นะ อ่านี่เกียร์นี่คือเกียร์ที่มีตอนนี้คือมีอยู่เท่านี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันว่ามันจะผ่านได้ไหมอ่าผม ตอนเปิดตู้แปดปีผมไม่ได้ตัวแซลลี่ยุคหินนะครับที่มันจะปล่อย summon นกนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าผมจะเล่นแบบเรียกเพื่อนเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบไม่เรียกเพื่อนก่อน อ่าจะเล่นแบบว่านี่อาดัมแม็กอ่าบวกกับตัวรอบข้างนะครับมันจะสู้ได้ไหมเพราะตรงนี้หลายคนรู้กันแล้วนะครับว่ามันปรับง่ายขึ้นเยอะมาก อ่าเดี๋ยวดูกันว่าเนี่ย ไอ ดี สร้างใหม่นะครับเพิ่งจะสร้างมาแบบสดๆเลยอ่ะ เออไปถึงด่านยากแล้วนะครับอันนี้คือเราไม่มี ไม่มีลำนำนะครับอ่าเมื่อก่อนนี้ผ่านไม่ได้เลยตรงนี้คือแบบยากแบบอย่างยากเลยอ่ะ อ่าน้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงเพราะว่าบางคนคือใหม่จริงๆแล้วพอมาเล่นในยุคที่มันปรับง่ายแล้วเนี่ยก็จะบอกว่า เฮ้ยทำไมมันง่ายจังพูดเมื่อก่อนทำไมถึงติดอะไรประมาณนี้โอ้โหเมื่อก่อนมันยากจริงๆ เออมันจะมีการปรับนะครับไปตามระยะเวลาของมันนะฉะนั้นเนี่ยใครมาในตอนที่มันยากมากๆเนี่ยคือยากจริงๆมหาโหดนี่อันนี้คือเรียกได้ว่านี่นะ นี่ครับพ่อตัวเดียวเนี่ยก็ช่วยได้เยอะมากแล้วนะครับ อ่าเล่นแบบไม่ต้องมีเพื่อนเลย อ่ะแต่เดี๋ยวมันจะต้องมีด่านที่ติดนะเดี๋ยวพอมีด่านที่ติดเราคงจะต้องเรียกเพื่อนมาเล่นนะ อ่าเนี่ยผมอาดัมบวกสิบเก้าเนี่ยเคลียร์สี่ร้อยสี่สิบสี่ด่านนะครับและเดี๋ยววันพฤหัสก็เหมือนกันนะพฤหัสกับเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเป็นวันสมบัติอ่าผมก็จะต้องไปเก็บสมบัติให้ครบ อ่าเพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งอย่างที่บอกนะครับว่ามีผลนะครับในหลายๆส่วนเลยนะ อ่ะไปลุยกันต่อครับ นี่เล่นแบบไอทง item ก็ไม่ใช้ด้วยนะ คือเราแบบว่านำประสิทธิภาพของ Ranger เนี่ยมาทดสอบเลยนะครับว่านี่เมื่อเราปั้น Ranger ตัวเก่งๆเนี่ยมันจะช่วยแบกทีมเราในหลายๆส่วนนะครับอ่ะซึ่งผมบอกไปแล้วนะว่าตัวของอาดัมกับโพไซดอนสมมุติว่าเป็น ไอ ดี สร้างใหม่เอี่ยมเนี่ยอันนี้เลือกตามชอบเลยเพราะว่ากบดำเราอาจจะมีแค่ยี่สิบตัวพอนะครับ ไอตัวสตีฟเนี่ยผมเอาออกจากทีมเลยนะ พอมาอยู่ลีกต้นๆปุ๊บเนี่ยสตีฟช่วยอะไรไม่ได้เลยครับเอาจริงๆนะมันตายง่ายมากนะครับ คือตายแบบตายอย่างง่ายเลยอะเราอุตส่าห์แบบใส่เกียร์ช่องกลางดีๆแล้วอะ ก็ยังโดนตีทีเดียวตายอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยเอาออกไปก่อนเออจริงๆ skill ดูดีนะแต่พอ Ranger เนี่ยมันยืนในกลุ่มที่ข้างหน้านิดนึงเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะโดน ตีตายได้อยู่ฉะนั้นเนี่ยผมจะเน้นหา Ranger ตัวที่แบบยืนไกลๆสักนิดนึงนะอ่ะตั๋วได้มานะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูผมอยากได้โพไซดอนเหมือนกัน อ่าคืออย่างอดัมเนี่ยมันจะเป็นตัวถึกนะครับอยู่ในหลีกข้างล่างเนี่ยมันก็จะแบกแบบแบบแบกหลังแอนน่ะ อ่าเพราะว่ามันจะตายยากพอตายยากปุ๊บเนี่ยยิ่งเจอศัตรูธาตุน้ำเยอะๆนะครับ อ่ามันก็จะ ตายยากหนักกว่าเก่าอีกนะครับแล้วก็ทำ damage ได้ดีขึ้นนะเนื่องจากว่า damage เป็น damage ชนะธาตุแล้วตัวมันเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ตีหนักนะเป็นสายพลังที่แบบเฮ้ยตีหนักอยู่นะครับแล้วยิ่งเดือนนี้มี buff เฉพาะเดือนอีกอ่าที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็มี buff กลุ่มโคโรโบอีก เออตีหนักกันเข้าไปใหญ่เลยนะครับ cooldown skill ต่ำอีกอันฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ skill แคบมันก็เลยถูกลดปัญหาลงไปในลีกล่างมันเลยจะแบบแบกนะครับแบกได้เยอะเลยผมถึงบอกว่าเพชรหนึ่งลงมาเนี่ยอดัมก็ถือว่าเป็นตัวเก่งเลยนะ อ่าแต่ว่าถ้าขึ้นไปอยู่ลีกที่สูงขึ้นเนี่ยก็ต้องพึ่งตัวรอบข้างแล้วล่ะ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวไปเจอลีกสูงๆเนี่ยมันจะเจอธาตุไฟโหดๆเยอะมากขึ้นแล้วแล้วก็จะเจอแสงมืดคือจริงๆเนี่ยเรื่องของตัว damage ชนะธาตุเนี่ยบางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องมีครบนะในกรณีที่เรามีแสงมืดตัวโหดเออสำคัญจริงๆแสงมืดตัวโหดนี่แบบว่า มันช่วยได้เยอะอ่ะเพราะว่ามันถือว่าเป็นธาตุกลางนะฉะนั้นเนี่ยต้องเล่นกันนานนิดนึงอ่ะกว่าจะปั้นแสงมืด max สักหนึ่งตัวเนี่ยมันต้องเน้นจริงๆนะ เอองั้นก็ไปเลือกตามชอบครับ อ่านี่ครับคือเรียกได้ว่าเพื่อนไม่แตะ item ไม่แตะผ่านได้แล้ว อ่าผ่านได้แล้วนะครับโอ้โหด่านยากนี่คือเรียกได้ว่าเข้าถึงกันได้แล้วนะ อ่าเป็นเรื่องที่ จริงๆบางคนเขาก็ไม่ชอบนะคือแบบเห็นไอดีสร้างใหม่แล้วแบบว่าเกินหน้าเกินอันนี้เริ่มยากแล้วอันนี้จะเริ่มยากขึ้นแล้วอันนี้อาจจะต้องใช้ item ช่วยนะครับ อ่านี่เพื่อนมาช่วยนะ อ่าขอบคุณครับเพื่อนทุกคนครับที่ add เข้ามาแล้วก็มาให้ผมเนี่ยได้เรียกใช้นะครับใช้นะผมยังใช้อยู่นะครับ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีโหมดมีอะไรต่างๆที่ อาจจะต้องใช้เพื่อนมาช่วยนะครับอ่าโอเคอันนี้คือแบบว่าพอยืนนะครับยืนยื้อกันเนี่ยอ่ากลายเป็นว่าเราทำ damage ได้นะครับอย่างที่บอกแหละว่าตัวสายพลังเนี่ย damage จะไม่ใช่ damage จัดสักเท่าไหร่แต่พอปล่อยตัวมาเยอะมันจะเป็น damage สะสม ซึ่งถ้าชนะธาตุด้วยเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องปล่อยออกมาเยอะมากมันตีกันตายได้อยู่นะอ่าอย่างคลิปล่าสุดอ่ะลองไปหาดูนะครับ playlist Collabo Ranger นะครับอย่างคิริวอย่างเงี้ย คิริวเนี่ยสามารถที่จะฆ่านะครับมูลดุยางได้ในดอกเดียวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะยิงหายได้เลยนะอ่าแต่ว่าโดยปกติจะยิงสองทีหายนะครับ อ่าแล้วแต่เกียร์นะแล้วแต่เกียร์ที่ใส่นะครับทั้งฝั่งโจมตีฝั่งป้องกันนะครับมีผลนะ อ่ากับการยิงหนึ่งทีตายเลยนะครับกับการที่อ่าต้องยิงสองทีเพราะว่าถ้าเกิดยิงสองทีเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่นับ cooldown skill เนี่ยเราอาจจะฮิวเลือดขึ้นมาเต็มได้อ่าฉะนั้นเนี่ยสำคัญอยู่เหมือนกันนะ นี่ตัวโคนี่นักเรียนเนี่ยกับตัวเจ้าซาลี่นะครับอ่าซาลี่เขียวนะครับ ผมก็เลยมองว่าเนี่ยด่านพวกประเภทยื้อๆเนี่ยก็เลยจะค่อนข้างสำคัญอยู่ นะครับเพราะว่านี่ฮิวเลือดนะครับอ่าอันนี้ skill ใบจากดาวินชีนะครับ เฮ้ยอันนี้ด่านนี้น่าจะเริ่มตึงไหม อันนี้เริ่มตึงแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราจะ นี่ครับอ่ะเมื่อเขาโดน skill ใบสำคัญนะพอโดน skill ใบปุ๊บเนี่ยมันก็จะใส่ damage เราไม่ได้นะครับ อ่ะผมต้องเอาพ่อมาช่วยเยอะหน่อย อันนี้ยิงนี่ครับโอ้โหนี่ครับโดนอ่ะโดนเข้าไป โดนเข้าไป นี่เราจะเล่นแบบยื้อเลยนะ น่าจะศัตรูมันโดนปรับไปเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็จำนวนการปล่อยตัวเนี่ยมันจะเป็นจำกัดแล้ว อ่าถ้าเรายื้อได้นิดนึงตรงนี้ไม่ยากแล้วจริงๆ อ่าเดี๋ยวดูว่าจะไปได้ถึงไหนนะคือแบบนี้ก็ได้ได้ว่าข้ามหน้าข้ามตาไอดีลึกลับอยู่เหมือนกันนะเออลึกลับนี่ผมต้องเปิดอ่ะต้องรอเปิดให้ได้นะอ่ะเดี๋ยวค่อยไปรีวิวริโป้ยังไม่ได้รีวิวริโป้เลยนะ อ่าเปิดได้ที่ ไอ ดี ลึกลับนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดต่อเหมือนกันนะ ไอ ดี นี้เหมือนกันนะก็อยากได้โพไซดอนนะครับ คืออย่างโพไซดอนเนี่ยสมมติน้ำเจอน้ำเนี่ยตัวมันใหม่อ่ะตัวใหม่ใช้ไรกว่านะตัวใหม่มันโหดครับแล้วก็เดือนนี้อย่างที่บอกว่าอ่า buff พลังโจมตีนะครับแล้วก็ความสามารถโคโรโบเนี่ย buff พลังโจมตีมันจะตีหนักฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆนะรอบนี้มันตีหนักทุกตัวแน่นอนแต่ว่าเมื่อไปดูที่รายละเอียดของ skill กับความสามารถ hyper นะครับก็จะเป็นอาดัมกับโพไซดอนสองตัวเท่านั้นนะที่เป็นตัวเก่งรอบนี้นะครับ แต่ว่ากับทีมระดับโหดๆก็อาจจะแบบกลายเป็นตัวธรรมดานะซึ่งอย่างที่บอกว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าทีมเราเนี่ยเป็นแบบไหนอ่าต้องการ Ranger แบบไหนนะครับ คือบางคนแบบไม่อยากรอแล้วอะกบเยอะแล้วอะเปิดได้มาก็อยากจะปั้น max ครับมันก็เลยถือว่าเป็นตัวที่ปั้น max ได้นะไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ อ่าเพราะว่าอย่างน้อยๆครับอย่างอดัมเนี้ย damage ทะลุ stun นะครับอ่าพื้นฐานเลยนะครับแถม cooldown skill ต่ำด้วยนะครับ ห้าวินาทีนะครับส่วน buff ก็ หลบ skill วิ่งไวมันก็ถือว่าโอเคนะอ่าสร้างเกราะเลือดนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ใช้ได้นะ ที่เหลือก็ค่อยๆไปหาตัวเสริมอย่างที่ผมบอกแหละว่าเกมอ่ะมันต้องเล่นนานเกมเนี้ยมันต้องใช้เวลาเล่นค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าสายฟรีเก่งกว่าสายเติมได้แต่ต้องเป็นสายเติมที่เติมไม่เยอะนะ อ่าแล้วต้องเป็นสายฟรีที่เล่นนานด้วยแล้วต้องโชคดีด้วยซึ่งบางคนเล่นมานานมากแต่โชคไม่ดีก็มีเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่สามารถเอาคนนี้กับคนนั้นไปเปรียบเทียบกันได้ อ่ามันขึ้นอยู่กับว่าใครแบบว่าโชคดีมากกว่ากันนะเอาจริงๆนะเกมนี้นะ อ่าแต่ว่ามันต้องอยู่บนพื้นฐานตรงที่ว่าเราต้องรู้หลักการว่าแบบเฮ้ยทำยังไงดีมันถึงจะแบบว่าไปได้ไปได้ไวไปได้ไกลนะครับนี่อย่างนี้คือเรียกได้ว่ารวดเร็วนะครับเออบางคนบอกว่าพี่ผมกำบัตรแล้วผมเปิดได้ตัวผมเนี่ยเปิดได้อดัมสองตัวใช่ไหม ก็อย่างที่บอกแหละว่า ไอ ดี สร้างใหม่อ่ะมันมันจะมีโอกาสเยอะนะครับเพราะว่าตั๋วก็มีเยอะอ่ะผมก็ดองมาเป็นร้อยนะอ่ะตั๋วสุดท้ายก็เปิดได้ตัวอดัมสองตัวนะครับแต่เกียร์อย่างที่เห็นนะคือซัดเกียร์ไปแบบกระจุยมากแล้วก็ไม่ได้เปิดละหมุนหมดหมดโควต้าเรียบร้อย นี่หมดโควต้าเรียบร้อยแล้วนะแอบเสียดายเหมือนกันแต่ว่าไม่คุ้มที่จะไปต่อนะครับ อ่าไม่คุ้มที่จะไปต่อนะสมมุติว่าผมเสียอีกแปดร้อย ruby เนี่ย สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยผมจะเก็บไม่ทันแล้วคือตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้แล้ว อ่า ruby เนี่ยผมต้องเก็บค่อนข้างจะเยอะมากเพื่อให้มี สองพัน เอ่อ สองพันหนึ่งร้อย ruby เพราะอะไรเพราะว่า collabo มันมีการันตีอ่าการันตีคืออย่างน้อยเราจะได้ collabo แน่ๆละหนึ่งตัวที่เหลือค่อยไปลุ้นกันว่ามันจะได้ตัวอะไรนะแค่นั้นเองอ่าระหว่างทางเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้เปิดเจ็ดรอบนะครับอันนี้เป็นการวางแผนนะอย่างที่บอกว่า ถ้าวางแผนแล้วทำได้ตามเป้าหมายมันก็จะไปได้ค่อนข้างจะไวนะครับ แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ คือก็เข้าใจแหละมันก็ต้องเศร้าแหละแต่ของผมก็เนี่ย สองพันหนึ่งร้อย คือมันได้หนึ่งตัวแน่ๆนะก็อยู่ที่ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับอาจจะอย่างรอบนี้ก็โอเคนะถือว่าได้อดัมตัวแบกทีมมาเดี๋ยวตัวนี้ก็จะสลับเป็นอัลตร้านะครับแล้วก็มาช่วยเล่นนะครับโอเควันนี้นะครับ stage ยากนะครับ หนึ่งถึงหก ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับโอ้โห ไอ ดี ตั้งมาเอี่ยมนะซึ่งตรงนี้แถมอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าคลิปเมื่อเช้าบอกไปแล้วนะครับว่า Seven Day Festival เนี่ยอันนี้กราบขอบคุณน้องๆนะที่รี ไอ ดี หา collabo กันอยู่คือมีหลายคนมากเขารี ไอ ดี กันอยู่นะแล้วก็ เห็นว่า Seven Day Festival เนี่ยพอสร้างใหม่ปุ๊บเนี่ยมันนับ สิบห้า วันใหม่ตลอดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันก็น่าจะเหมือนกับ บางแพ็กเกจที่ สร้างมาให้ทันวันสุดท้ายแค่นั้นพอนะครับซึ่งกิจกรรมนี้มันจะจบวันที่เก้าเมษายนก่อนสี่ทุ่มนะฉะนั้นวันที่เก้าเมษายนก่อนสี่ทุ่มเนี่ยใครพร้อมจะสร้าง ไอ ดี ครับหรือว่ายังรี ไอ ดี อยู่อันนั้นจะเป็นโอกาสสุดท้ายจริงๆนะกิจกรรมนี้ก็จะหมดไปแล้วทำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าสร้างวันสุดท้ายปุ๊บเนี่ยภารกิจใน Seven Festival เนี่ยมันจะมีสิบห้าวันอ่ะซึ่งจริงๆเราเล่นแค่เจ็ดวันก็พร้อมแล้วนะครับที่จะได้ชิ้นนี้มาอ่าซึ่งเพื่อนๆเนี่ยเพียบเลยนะสร้างมาพร้อมกันเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าปั้นกันโหดมากอ่าแต่ว่าก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่มีความรู้ในเกมเยอะมากพอแล้วมันจะทำแบบนี้ได้นะแต่ถ้าเกิดเรายังไม่มีความรู้ในเกมเนี่ยค่อยๆศึกษาจากคลิปที่ช่องไปนะครับและรับรองว่าจะโหดได้แน่นอนนะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวรอดูนะครับว่า ไอ ดี นี้จะไปได้ถึงไหนนะครับในส่วนของ stage ยากด้วยนะเอาวันนี้ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ